King Dragon สวัสดีครับได้เวลากลับมาพบกับช่วงราชันมังกร King Dragon อีกครั้งหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ครับเสนอในตอน ห้า วิธีหยุดฉลามชน ฤดูกาลแรกของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในเวทีลูกหนังโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดนั้นยากลำบากกว่าที่คาดคิดไว้มากนะครับหนำซ้ำคู่แข่งในยกที่สี่ยังเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ครับที่มีศักดิ์ศรีเป็นถึงอดีตแชมป์อย่างชลบุรี เอฟ ซี ด้วยงานนี้บอกได้เลยว่าทัพราชันมังกรเจอกับงานยากแบบมหาหินแน่นอนและเพื่อที่จะเก็บชัยเหนือฉลามร้ายตัวนี้ให้ได้ทีมงานของเราจึงได้รวบรวมเอาห้าวิธีที่จะหยุดฉลามชนมาไว้เพื่อเป็นแนวทางว่าจุดอ่อนของชลบุรี เอฟ ซี นั้นมีอะไรบ้าง วิธีแรกถามน้าช่วย ในความพ่ายแพ้ทั้งหมดหกนัดของฉลามชนในปีที่แล้วครับฤดูกาล สองพันสิบสอง นั้นมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่เก็บสามคะแนนจากชลบุรี เอฟ ซี ได้แบบไปกลับ นั่นคือปลาทูคะนองสมุทรสงคราม เอฟ ซี ที่บุกไปชนะชลบุรี เอฟ ซี ได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนจะกลับมาเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรียกได้ว่าต่อให้เป็นยักษ์ใหญ่จากไหนชลบุรี เอฟ ซี ก็ไม่เคยหวั่นแต่กับทีมเล็กๆอย่างปลาทูคะนองแล้วกลับกลายเป็นก้างขวางคอที่กลืนไม่เข้าจริงๆ ดังนั้นแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังภารกิจ Mission Impossible สองเกมดังกล่าวอย่างน้าช่วยสมชายชุมชมเฮดโค้ชใหญ่ของสมุทรสงคราม เอฟ ซี น่าจะมีคำแนะนำดีๆที่ช่วยล้มฉลามชนตัวนี้ให้กับเหล่าพลพรรคราชันมังกรได้ไม่มากก็น้อย วิธีที่สอง สิบนาทีทอง ช่วงสิบนาทีแรกของการแข่งขันถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองที่เหล่าขุนพลราชันมังกรต้องหาจังหวะทำประตูให้ได้โดยทั้งนัดประเดิมสนามที่เสมอกับ บี ซี เทโรศาสนะไปสองประตูต่อสองและล่าสุดที่แพ้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นแนวรับของฉลามชนปล่อยให้กองหน้าคู่แข่งยิงประตูสำเร็จก่อนจะลงเอยด้วยการที่พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ดังนั้นแล้วทฤษฎีที่เราได้ยินกันมาเนิ่นนานว่าช่วงออกสตาร์ทเกมนั้นถือเป็นเวลาอันตรายที่แต่ละสโมสรมีสิทธิ์เสียประตูได้สูงเพราะบรรดาผู้เล่นยังควบคุมสมาธิไม่ได้นั้นน่าจะมีเค้าความจริงอยู่เหมือนกัน และเมื่อทีมใดก็ตาม ที่ตกเป็นรองตั้งแต่หัววันแล้วโอกาสที่จะกลับมาสู่เกมได้นั้นถือเป็นเรื่องยากมากๆเลยทีเดียว วิธีที่สามจับตายอีวานบอสโควิด อีวานบอสโควิดเคยคว้าตำแหน่งดาวซัลโวลีกมอนเตเนโกรในปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นซัดไป ยี่สิบแปด ประตูในฤดูกาลเดียวให้กับ โอ เอฟ เค เกอร์บาย รวมถึงยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในฟุตบอล เอ เอฟ ซี คัพฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ด้วยจำนวน สิบ ประตู และหนึ่งในนั้นคือการยิงชลบุรี เอฟ ซี คาสนามชลบุรีสเตเดียมอีกด้วย ดังนั้นแล้วเมื่อเขาได้ย้ายมาสวมเสื้อให้กับฉลามชลในปีนี้จึงทำให้เป็นที่จับตามองของหลายๆฝ่ายและดาวยิงวัย สามสิบเอ็ด ปีก็ไม่ทำให้เหล่าแฟนบอลบลูชาร์คต้องผิดหวัง สองประตูภายใต้เสื้อสีใหม่กลายมาเป็นลูกสำคัญของชลบุรี เอฟ ซี ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นประตูที่เสมอ บี ซี เทโรศาสนะ สองประตูต่อสอง หรือประตูชัยเหนืออาร์มี่ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากปลายสตั๊ดของดาวยิงรายนี้ทั้งสิ้น เมื่อรู้เช่นนี้แล้วแนวรับของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ยิ่งต้องประกบตายกองหน้ามอนเตเนโกรให้ได้สถานเดียว วิธีที่สี่ยิงประตูให้ได้ อาจจะดูเป็นเหมือนคำตอบที่กำปั้นทุบดินไปสักหน่อยแต่ในการแข่งขันจริงแล้วหากยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ก็ไม่มีวันที่คุณจะเป็นผู้ชนะได้อย่างแน่นอน โดยสามเกมแรกของราชันมังกรในเวทีลูกหนังสูงสุดเหล่าบรรดากองหน้าในทีมทั้งโชจินซู ดักลาส กาโดโซ บรรลือศักดิ์ยอดยิ่งยงและพรชัยอาจินดายังไม่สามารถควานหาประตูแรกให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้เลย ดังนั้นแล้วนัดหน้าที่ต้องทำศึกหนักกับชลบุรี เอฟ ซี เหล่าเพชฌฆาตของราชันมังกรต้องเน้นความเฉียบคมให้มากกว่านี้ รวมถึงผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆด้วยเช่นกัน และหากปลดล็อกประตูแรกบนเวทีลูกหนังสูงสุดได้สำเร็จ ความกดดันทั้งหมดก็น่าจะลดน้อยลงไป จากนั้นประตูที่สอง สาม สี่ ก็น่าจะไหลตามมาเอง วิธีที่ห้า ใช้ความหนุ่มให้เป็นประโยชน์ ถ้าดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมในนัดที่ผ่านมาจะพบว่าอายุรวมของฝั่งฉลามชลนั้นมากกว่าราชันมังกรอยู่ถึง สิบ ปี เนื่องจากทางฝั่งชลบุรี เอฟ ซี นั้นมีนาเทิดที่อายุอานามก็ปาเข้าไป สี่สิบ กรัดเป็นตัวหลัก ส่วนคนอื่นๆนั้นอยู่ในช่วง ยี่สิบ ปลายๆเกือบ สามสิบ ทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันทั้งฝั่งของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ขุนพลที่มีอายุมากที่สุดก็คือประหยัดบุญญากัปตันทีมซึ่งมีอายุ สามสิบสี่ ปีในขณะที่คนอื่นๆส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในช่วง ยี่สิบ กลางๆทั้งสิ้น ความหนุ่มของขุนพลราชันมังกรที่มีมากกว่าฉลามเท่านี้เองที่น่าจะถูกยกมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ลองท่านาเทิดมาเจอเด็กหนุ่มๆท้าวิ่งแข่งและคอยเพรสซิ่งตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มก็รับประกันได้เลยว่างานนี้มีลิ้นห้อยหรือซี่โครงบางอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ห้า ข้อที่กล่าวมาทั้งหมดจะไม่มีวันทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนหากขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไปนั่นคือการเข้าไปชมและเชียร์ทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แข่งขันกับชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เพราะพลังความศรัทธาของแฟนบอลจำนวนมากนี้เองที่จะกลายมาเป็นผู้เล่นคนที่ สิบสอง และช่วยให้ขุนพลราชันมังกรเอาชนะคู่แข่งขันได้สำเร็จ อย่าลืมเข้าไปเชียร์กันให้มากๆนะครับ
ครับ พูดถึงพูดถึงเกมชลบุรีฮะศักยภาพตัวผู้เล่นเราอาจจะเป็นรองนะฮะแต่เราน่าจะมีโอกาสที่ดีที่เราเล่นได้เล่นในบ้านนะครับ คาดว่าเราไม่ไม่น่าจะแพ้นะครับ ก็อยากเชิญชวน เชิญชวนแฟนบอลที่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือ แฟนบอลของชาวราชบุรีฮะให้มาช่วยกันเชียร์ ทีมราชันมังกรของเราให้เยอะๆที่สุดนะครับ
ไปชลบุรีนะครับผมคุณไปชลบุรีไปเยือนผมราชบุรี เอฟ ซี นะครับผมก็คือว่าเราคือว่าเขาทีมใหญ่เราทีมเล็กนะครับผมเราคือว่าเรามองภาพนะ เราก็สู้ได้สู้ตัวต่อตัว เก้าสิบนาทีนะครับผมมันก็พูดยากนะครับผมบอกเสมอก็ดีใจแล้วครับชวนชวนคนราชบุรีทุกทุกท่านนะครับผมที่แฟนคลับ ราชบุรี เอฟ ซี มิตรผล เอฟ ซี พวกเรานะครับผมขอให้มาเยอะๆนะครับผม ขอให้เกินแบบ หกพันนะนะงวดที่แล้วงวดที่แล้วมันมีแค่ ห้าพันสามร้อย งวดหน้าขอ หกพัน นะครับ หกพันห้าร้อย ขึ้นนะครับนะครับผม ผมบอกว่าสู้สู้นี่ไม่กลัวแต่คือว่า อะไรก็อะไรไม่คือได้นะแต่คือว่าเรามองภาพว่าผมต้องการหนึ่งแต้ม เป็นของขวัญชาวราชบุรี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ราชบุรีสู้ๆ
ในแมตช์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดเราจะเปิดบ้านพบชลบุรีนะครับ ผมอยากให้แฟนคลับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมา ร่วมชมและร่วมเชียร์ทีมราชบุรีบ้านเกิดของเราให้เยอะๆหรือใครที่นิยมชมชอบไม่ถึงจะไม่ใช่บ้านเกิดหรือเป็นอะไรแต่ว่าเป็นนิยมชมชอบทีมน้องใหม่ไฟแรงทีมนี้นะครับอยากให้มาร่วมชมและร่วมเชียร์เยอะๆมากๆอยากให้เต็มสนามนะครับอยากให้เต็มสนามสนามของเราความจุประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ที่นั่งอยากให้เต็มอยากให้เต็มเป็นเกียรติประวัติของเราว่าเราสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ไทยพรีเมียร์ลีกปีแรกแล้วก็สามารถที่จะมีคนได้เต็มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของความคาดหวังในเกม ผมผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องผลสกอร์ผลการแข่งขันแต่ผมอยากที่จะเห็นทุกคนเต็มที่แม้กระทั่งนักเตะกองเต็มที่กองเชียร์เต็มที่ครับขอบคุณครับ
สำหรับทีมน้องใหม่ราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ในวันเสาร์นี้ในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าหากว่าราชบุรีจะมีแต้มจากเกมนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับ ต้องรัดกุมโดยเฉพาะกองหน้าของชลบุรีเนี่ยเตียโก้คุนย่ากับบอสโควิกเนี่ยอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ฟุตบอลสูตรโบราณนั่นคือแพ็ค แล้วก็ประกบสองคนนี้ให้แน่นขณะเดียวกันแดนกลางนะครับซึ่งเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับพร้อมที่จะทำเกมเนี่ยนะครับก็ จะต้องมีการสอดรับกันให้ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้ราชบุรีคือจะเล่นเกมรุก แบบที่ตัวเองชอบและถนัดเนี่ยคงจะต้องเปลี่ยนสไตล์ปรับเปลี่ยนสไตล์หันมาเน้นเกมรับแล้วก็แม่นยำมากขึ้นแล้วก็จะปล่อยจังหวะเผลอไม่ได้เลยนะครับแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเพราะว่าชลบุรีไม่ได้ต้องการเยอะต้องการเพียงแค่ครั้งเดียวพวกเขาก็จะได้สามแต้มกลับบ้านไปนะครับแต่ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยราชบุรีเนี่ยเกมนี้เนี่ย มีโอกาสถึงชนะได้เลยนะถ้าทำดีๆเพราะว่ากองหลังชลบุรีชุดนี้ก็ไม่ถึงกับดีเด่นหรือว่าแข็งแกร่งเท่าใดนักนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมน้องใหม่ด้วยกันแล้วกันในเกมนี้ครับ
และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของช่วงราชันมังกร King Dragon กับ ห้า วิธีที่จะหยุดยั้งฉลามชลให้ได้นั่นเองครับ King Dragon